สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live วันนี้กลับมาพบเจอกันนะคะ กับฝนวราศินีสิงห์สุวรรณเช่นเคย กับเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆทั่วทุกมุมโลก ที่ฝนจะนำมาหยิบยกแล้วก็บอกเล่าให้แฟนๆรายการได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ค่ะ ฝนนำเรื่องราวคำบอกเล่านะคะ ของคุณตำรวจท่านหนึ่งที่ท่านได้เขียนรวบรวมคดีความซึ่งท่านเองคือผู้ที่ไขคดีนี้เป็นเรื่องราวที่โด่งดังและก็ยังจดจำได้มาถึงทุกวันค่ะ ท่านได้รวบรวมผ่านหนังสือที่มีชื่อว่าบ้านสยองขวัญเลขที่ ยี่สิบห้า บนถนนคอมเวล ซึ่งย้อนกลับไปนะคะ ณ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ผ่านมาระยะเวลากว่า สิบ กว่าปีแล้วค่ะ คดีนี้ถูกปิดฉากลงแล้วก็ยังเป็นคดีที่สะเทือนขวัญของชาวเมืองผู้ดีมากที่สุดคดีหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงเกิดขึ้นกับหญิงสาวรวมไปถึงเด็กนะคะ มากกว่า สิบ รายด้วยกัน ณ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วันนั้นศาลได้มีคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนางโรสแมรี่เวสรวมไปถึงสามีของเธอนั่นก็คือนายเฟดเวส ทั้งคู่เนี่ยร่วมมือกันก่อคดีลักพาตัวรวมไปถึงข่มขืนและฆ่าสตรีแล้วก็มีเด็กสาวนะคะมากกว่าสิบรายที่ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้และที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นค่ะหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายของคดีคือฮีสเตอร์หรือลูกสาวคนโตของทั้งคู่ซึ่งเธอมีอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นเองความสยองจากการฆาตกรรมสะเทือนขวัญนะคะที่เรียกได้ว่ายังสร้างความสยิวให้กับหัวใจคนอังกฤษมาจนถึงปัจจุบันคดีนี้พอเมื่อครบรอบทีนึงเนี่ยสื่ออังกฤษก็ขุดคุยนำเรื่องราวนี้มาตีแผ่ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ วันนั้นศาลวิสเชสเตอร์นะคะก็ได้อ่านคำพิพากษาคดีของโรสนั่นเองเรื่องราวของนางโรสแมรี่เวสรวมไปถึงสามีนายเฟดเวสเนี่ยถูกบุคคลที่เรียกได้ว่านักข่าวหรือนักแต่งหนังสือหรือแม้กระทั่งนักทำหนังสารคดีเนี่ยก็จะมีคนแวะเวียนไปสัมภาษณ์มือปราบของคดีนี้นั่นก็คือจอห์นเบนเนสนั่นเองจอห์นเบนเนสนะคะคือผู้กำกับการแผนกสืบสวนค่ะปัจจุบันท่านก็มีอายุกว่าหกสิบปีแล้วท่านต้องระอาและเหนื่อยใจที่จะต้องตอบคำถามซ้ำซากแทบทุกปีถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและหลังๆเรื่องราวมันก็จะชักเลยเถิดไปกันใหญ่ค่ะในระยะหลังท่านเลยตัดสินใจจับปากกาเขียนหนังสือ รวบรวมเบื้องลึกเบื้องหลังของคดีนี้ไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่าบ้านสยองขวัญเลขที่ ยี่สิบห้าบนถนนคอมเวลของครอบครัวเวส ซึ่งท่านก็ได้บรรยายรวบรวมปูมบันทึกเหตุ แล้วก็เฉลยปริศนาที่เกิดขึ้นที่หลายๆคนยังค้างคาใจ เพราะเหตุอะไรนะคะ ทำไมถึงได้ตั้งชื่อเรื่องว่าบ้านสยองขวัญ เดี๋ยววันนี้ สิบ นาทีคดีดังจะมาบอกเล่าคำเล่านะคะของผู้ที่รวบรวมคดีนี้เอาไว้นะคะ ผ่านปลายปากกาของคุณจอห์นเบนเนตค่ะย้อนกลับไปประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะคะ คุณจอห์นเบนเนสบอกว่าท่านยังคงจดจำกลิ่นเน่าที่โชยออกมาจากบ้านหลังนี้ได้ดี ภาพศพเหยื่อที่ถูกแยกชิ้นส่วน รวมไปถึงสภาพเน่าเปื่อยยังคงติดตราตรึงใจ จนถึงทุกวันนี้ไม่มีวันจางหายจอห์นเบนเนตนะคะบอกว่าแม้เวลาจะล่วงเลยมานานขนาดไหน มันยังทำให้ผมเศร้าใจจริงๆ เมื่อหวนนึกถึง สิ่งที่พวกนั้นทำลงไปมันเหลือเชื่อ อดีตเจ้าหน้าที่สืบสวนนึกถึงความหลัง เรื่องราวของเฟสและโรสแมรี่นั้นช่างเป็นเรื่องราวที่โหดร้ายในชีวิตการทำงานของตำรวจที่ชื่อว่าจอห์นเบนเนตสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ ปีค่ะ ในการล่อลวงผู้หญิงจำนวนมากที่มากหน้าหลายตามมายังที่บ้านนะคะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นสมัยวิกตอเรียค่ะ โดยบ้านหลังดังกล่าวนะคะ ปลูกแล้วก็แทรกตัวอยู่ท่ามกลางอาคารที่เรียงแถว ณ เมืองกูเชสเตอร์ ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่เงียบสงบค่ะ โรสแมรี่และเฟดเวสนะคะ ทั้งคู่มีจิตใจที่โหดเหี้ยมค่ะ เขาล่อลวงหญิงสาวมาทรมานข่มขืนและฆ่าเหยื่อทิ้ง ชิ้นส่วนศพมากมายถูกพบและฝังอยู่ในชั้นใต้ดินของบ้านนี้ รวมไปถึงภายในห้องใต้ดิน ห้องน้ำใต้ดินนะคะ แล้วก็สำหรับกรณีฮีสเตอร์ หรือลูกสาวของเขาเองที่มีอายุ สิบหก ปีเนี่ย ก็ถูกฝังอยู่ใต้ลานนะคะ ภายในสวนหลังบ้านด้วยเช่นกัน ถามคุณผู้ฟังนะคะว่าถ้าภายในบ้านของเราเนี่ยเต็มไปด้วยซากศพ แล้วก็มีศพของลูกสาวฝังอยู่ เราจะสามารถใช้ชีวิตปกติภายในบ้านหลังนี้ได้หรือไม่ จะจัดปาร์ตี้ ย่างบาร์บีคิว หรือเข้าห้องน้ำร่วมกับซากศพได้หรือเปล่า แต่เชื่อไหมคะว่าโรสแมรี่และเฟดเวสนั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติค่ะว่ากันว่าเหยื่อบางรายของสามีภรรยาคู่นี้นะคะ ถูกพบอยู่ในสภาพถูกมัด ถูกอุดปาก หรือไม่ก็ถูกเทปกาวพันรอบดวงตาหรือใบหน้า ณ วันที่จอห์นเบนเนสนั้นเข้าไปจับกุมค่ะ เรียกได้ว่าสิ่งแรกที่ปะทะตัวเขาก็คือกลิ่นเหม็นตุตุของเนื้อมนุษย์ที่เน่าเปื่อยในสภาพชื้นแฉะ ซึ่งสิ่งนี้เองนะคะ หลอกหลอนเบนเนสมาจนถึงปัจจุบันจอห์นบอกว่ากลิ่นของศพขึ้นอืดกำลังเน่า รวมไปถึงชิ้นเนื้อที่กำลังเปื่อยนั้น ทำให้เขานั้นไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาพบเห็นได้อีกเลย อดีตนายตำรวจเกษียณนะคะ ที่ต้องใช้เวลา หลายวันสืบสวนคดีภายในบ้านหลังนั้นนะคะก็กล่าวถึงความสยองขวัญภายในบ้านเขาจำได้นะคะว่าวันที่ไปรื้อค้นนายตำรวจท่านนี้นะคะจำได้ว่าทุกพื้นที่ที่เขาไปรื้อค้นเขาภาวนาในใจว่าอย่าให้เขาเจอซากศพอีกเลยแต่เชื่อไหมคะว่าทุกๆการย่างก้าวที่เขารื้อค้นนั้นมีกระดูกมีชิ้นเนื้อปะปนอยู่ภายในบ้านเต็มไปหมดค่ะโดยคดีฆาตกรรมต่อเนื่องคดีนี้นะคะถูกเปิดโปงขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อทางตำรวจนั้นได้เบาะแสใหม่เกี่ยวกับการหายตัวไปของฮิสเตอร์ลูกสาวคนโตในตระกูลเวสที่หายสาบสูญไปเมื่อเจ็ดปีก่อนเพราะไปสะดุดใจกับคำบอกเล่าของญาติพี่น้องบางคนที่เข้ารับการดูแลชั่วคราวจากรัฐทางตำรวจนะคะจึงเริ่มการค้นหาอีกครั้งโดยมีเด็กวัยรุ่นหลายรายค่ะเล่าให้พวกนักสังคมสงเคราะห์ฟังเด็กเหล่านั้นเล่าประหนึ่งเป็นเรื่องโจ๊กๆขำขันว่าฮิสเตอร์นั้นชอบมาเล่าอยู่เป็นประจำว่าเธอนั้นถูกอาศัยอยู่ที่ใต้ลานบ้านโดยคำบอกเล่าของเด็กๆนะคะก็บอกกับทางนักสังคมสงเคราะห์ว่าฮิสเตอร์นั้นอยู่ใต้ลานบ้านประโยคนี้นั่นเองค่ะทำให้ตำรวจเริ่มต้นขุดสวนบ้านของเวสนะคะและทำให้เฟร็ดนั้นจนมุมจนต้องมายอมรับว่าพวกเขาคือคนฆ่าลูกสาวของตนเองนั่นเองแต่เฟร็ดนั้นก็พยายามปกป้องเมียค่ะโดยบอกว่าโรสนั้นไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการฆาตกรรมพวกนี้ทางจอห์นเบนเนสเองนะคะก็บอกว่าในขณะที่สอบปากคำเฟร็ดนั้นเขายืนกรานว่าโรสแมรี่นั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนกระทั่งในการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายที่เขาเริ่มแนะว่าโรสแมรี่อาจเกี่ยวข้องด้วยโดยตำรวจผู้ทำคดีนะคะคิดว่าสิ่งที่ทำให้เฟร็ดนั้นเปลี่ยนใจแล้วก็ยอมเปิดปากว่าภรรยาของเขามีส่วนรู้เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากตำรวจนั้นค่ะมีข้อมูลเด็ดนะคะมาบอกกับเฟร็ดว่าจริงๆแล้วโรสแมรี่นั้นมีพฤติกรรมทางเพศที่พิสดารรวมไปถึงเธอเองนั้นก็ทำเรื่องลับหลังไม่ดีเอาไว้ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ค่ะเฟร็ดก็ไม่เคยรับรู้มาก่อนและเขาเองก็บอกว่าการที่ภรรยามีความลับกับเขาถือเป็นเรื่องช็อกและจุดเริ่มต้นนี้เองค่ะทำให้เฟร็ดนั้นเริ่มปิปากว่าโรสแมรี่นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องของคดีเมื่อตำรวจรวบรวมข้อมูลหลักฐานได้แล้วนะคะตำรวจก็ทำการขุดค้นหาหลักฐานที่เป็นวัตถุนั่นก็คือซากศพต่างๆภายในบ้านสุดท้ายแล้วค่ะเฟร็ดผู้เป็นสามีนั้นถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมรวมทั้งสิ้นสิบสองกระทงและเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่าเหยื่อเหล่านั้นจริงแต่เฟร็ดนั้นชิงผูกคอตายในห้องขังนะคะก่อนวันที่เขาจะถูกนำตัวไปขึ้นศาลส่วนโรสนะคะไม่เคยยอมรับสารภาพเขาจึงเจอข้อหาฆาตกรรมสิบกระทง รวมทั้งคดีฆ่าลูกสาวเธอถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตทุกวันนี้ค่ะโรสยังชดใช้ความผิดอยู่ในเรือนจำซึ่งเป็นเรือนจำที่สร้างขึ้นใหม่นะคะชื่อว่าบอนฟิลด์ตั้งอยู่ใกล้เขตแอดฟอร์ดเมืองมิดเดิลเช็คเบนนะคะนิสัยของโรสนะคะทางจอห์นเบนเนตเองเนี่ยก็อธิบายลักษณะนิสัยเอาไว้ว่าเธอเป็นคนเย็นชาไม่มีความอบอุ่นแม้แต่น้อยโรสไม่เคยหลั่งน้ำตาให้แก่ใครหรือไม่เคยมีใครเห็นน้ำตาของเธอเธอไม่รู้สึกรู้สากับความเจ็บปวดของครอบครัวผู้สูญเสียสมาชิกไปนะคะแม้กระทั่งทางตำรวจเองนะคะเคยบอกเอาไว้ว่าผมคาดหวังว่าจะได้เห็นน้ำตาในวันที่เธอถูกตัดสินลงโทษแต่เชื่อไหมคะว่าหญิงคนนี้ไม่มีน้ำตาเลยสักหยดค่ะสุดท้ายแล้วนะคะทุกๆวันนี้เนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าโรสนั้นฆ่าหญิงสาวรวมไปถึงเด็กๆด้วยวิธีการใดกันแน่นะคะตัวจอห์นเบนเนตเองก็เขียนไว้ในหนังสือเมื่อปี สองพันสาม ว่าแม้ก่อนหน้านี้จะเคยยืนยันว่าไม่คิดจะเขียนหนังสือหากินกับคดีนี้แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะไม่มีการรวบรวมความเลวร้ายบันทึกเอาไว้ในหนังสือเล่มดังกล่าวนะคะแต่ด้วยความที่คดีนี้ยังไม่เคยถูกลืมเลือนไปกับประวัติศาสตร์ทางสังคมเบนเนสก็ไม่อยากให้เรื่องมันผิดเพี้ยนไปมากกว่านี้ก็เลยสรุปแล้วก็เขียนรวบรวมเอาไว้ในหนังสือเรื่องบ้านสยองขวัญโดยเขาก็สรุปเอาไว้ว่าตัวโรสแมรี่เองนั้นไม่เคยยอมปิปากบอกเล่าความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ในบ้านว่าตัวเธอกับสามีนั้นฆ่าเหยื่อด้วยวิธีการที่โหดร้ายเพียงใดแต่สุดท้ายแล้วนะคะฝนมองว่าเรื่องที่ชัดเจนที่สุดก็คือเหยื่อที่ถูกสองสามีภรรยานี้นะคะฆาตกรรมตายไปกว่าสิบรายเนี่ยพวกเขาทุกข์ทรมานมากแล้วมันก็เหมือนดาบสองคมนะที่สังคมเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่าฆาตกรเนี่ยทรมานเหยื่อด้วยวิธีการใดบ้างแต่ถ้าคิดถึงใจของครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยบางทีเขาก็ไม่อยากรับรู้อะไรที่ลึกไปมากกว่านั้นนะคะเขารู้เพียงว่าเขาได้สูญเสียคนที่รักของครอบครัวไปมันก็เจ็บปวดมากแล้วค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะกับสิบนาทีคดีดังอย่างไรก็ตามฝากกดติดตามกด subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการด้วยนะคะวันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ